วันนี้มาพบกับช่อง MoYo Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนน้อง เรียนกันนะคะ วันนี้เราก็จะพาน้องมาท่อง A B C กันนะคะทุกคนเราก็จะสอนน้องพูดด้วยน้องก็พูดได้นะคะ แต่น้องเข้า ชั้น เป็นเด็กพื้นฐานเรียนพื้นฐานก่อนก็จะเริ่มแบบเตรียมเรียนนะทุกคน เดี๋ยวเรา มาสอนน้องกันเลยนะทุกคนเริ่มแรกก็จะเป็น A B C นะน้องท่องให้เขาฟังหน่อยค่ะ ท่องให้ทุกคนฟังหน่อยค่ะท่อง A B C นะคะ
A B D E F
ไม่ใช่
J
A B C D E F G
A B D E F G
H I J K L M N O P Q Q พูดไหมคะ Q
R M T U V X Y F J Y O D E F.
อันนี้ที่คือที่น้องท่องนี่มันคือเหมือนในโทรศัพท์เป๊ะๆเลยนะทุกคน ก็คือที่ Y N C ที่มาจากโทรศัพท์แล้วก็ I A I โดอะไรก็มาจากโทรศัพท์เลยนะคะโอ้ครูสอนอ่ะร้องเพลงชาติไทยให้ฟังหน่อยค่ะ
A B
โอ้ไม่ใช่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 ครูสอนอะไรบ้างคะครูสอนอะไรบ้างคะ
สอน
ครูสอนร้องเพลงอะไรบ้างร้องให้ฟังหน่อยค่ะ
A B D E F J
เอานับ1ถึง10ดีกว่า เป็นภาษาอังกฤษเอานับ
หนึ่งสอง
one two three แหม
One two three four
Five six seven
eight
eight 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 nine 10 11 โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ค่ะทุกคนเอามาเรียนกันไหมนะคะ เรามาเรียนกันนั้นเรามาทำอะไรดีร้องเพลงชาติกันมาร้องเพลงชาติกันดีกว่า ร้องเพลงค่ะ น้องตั้งใจเรียนนะคะ ฟังนะน้องฟัง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นพระชาติรัฐ ประไทยของข้าทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนมา หลักจะมา ก ที่ ไทยนี้รักสงบ แต่ ถึงลบ ถึงลบ
รับ
ไม่ ขาด เอก การา จะ
ไอฮาที
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติทวี
ใจ
ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชายโย อันนี้จะมีอะไรสอนอีกทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยมีเจออะไรที่ขาดไปก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาน้องมา เต้นเพลงกัน เต้นเพลงอะไรดีอ่ะน้องหันมาอ่ะน้องนั่งนั่งนั่งน้องนั่งนั่งอ่ะนั่งอ่ะเดี๋ยวเรามาเต้นเพลงอะไรดีเต้นเพลงอะไรดีคะ
กินนม
ไม่ใช่เอากินนม กินนมลองจังไดว่าเกี่ยม เพลงนมอะไรนะ
กิน
นมนมเอียงกินนมเอียงนั่นน่ะ ทุกคนอันนี้เราไปหาเพลงมาจาก TikTok นะแต่ว่าเราร้องได้ไม่แค่น้อย น้องร้องให้เขาฟังหน่อยอ่ะ You love me and I love you เอาใหม่ร้องใหม่ค่ะ1 2 3 You เอาใหม่ค่ะหันหน้ามาอ่ะ1 2 3 You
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 love
love
me
me
and
and
I
I
love
love
you
you.
ก็ซ้อนๆไปนั่นแหละมามาเอาเรามาเต้นกันดีกว่า1 2 3 You love me and I <laughs> ลืมเดี๋ยวใหม่ใหม่1 2 3ถ้ามีเพลงนี้ก็ดีนะหยุดก่อน1 2 3 You love me and I love เอ้ย ผิดเอาใหม่1 2 3 You love me and I love you ลืมเดี๋ยวเรามาสอนกอไก่กันดีกว่า
กอไก่
กอไก่ ท่องก.ไก่ให้ฟังหน่อยค่ะท่องก.ไก่ให้ฟังหน่อยค่ะ
แล้ว
ก.เอ๋ย ก.ไก่
ก.ไก่
ก.เอ๋ย ก.ไก่
ก.ไก่
ไม่โยดูสิ ก.เอ๋ย ก.ไก่ ท่อง ก.เอ๋ย ก.ไก่ค่ะ
กไก่
ขอไข่
ดาวโก กวดของ ดาว
คอควายเข้านา
ก่อน
คอคนขึงขัง
ครั้ง
คอละคังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานฉายดี
นี่ก็
ชิงตีดัง
จีดาว
ชอช้างวิ่งหนี
ก็
ซอโซ่
โย
ล่ามทีชอกระเชอคู
ยัง คู่กัน
กัน ยอหญิงโสภา
ก่อนมาเล่น
โทรศัพท์ก็ต้องเรียน
อา มา
ผู้ใดพาเว้า
วิววิวกา
ผู้ใดพาเว้า อีจานนี่เป็นเด็กหน่อย
วอโอ้ยบแมนชอชิง
จี
ตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอกระเชอคู่กัน
ก็ ยัง
ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันตอประตักหุนหัน พอฐานเข้ามารองทอนาพุทโธหน้าขาวไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง
เปิด
บอกว่าหยังเมื่อกี้
ทอถุงแหกผล ทอทงคนนิยมเอ้านอหนูฝัก ไฟปอใบไม้ทับถมปอปลาตากลม ผอพึ่งทำรัง ฝอฝาทนทัน มอโอ้ยโอ้ยบ พอฝาทนทันพอพานวานตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ฟอสำเภากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ลาเรือพายไปลอลิงไต่เล่าวอแหวนลงยา สอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง
No.
หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาภาคขยอง
เดี๋ยว
ออ่างเนืองน่อง
อัน ก็งกดาดาว
บอ วันนี้เราก็ขอจบไปก่อนนะคะ จบกับการที่เราสอนน้องเรียนหนังสือไม่เบาเลย ก็จำได้แค่นี้นะคะที่การประถมศึกษาวันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ไลค์ไลค์กดไลค์ไลค์กดไลค์กดไลค์
กับจะ
เฮ้ยกดไลค์กดไลค์กดไลค์
กับ
กดไลค์กดแชร์
แก
แชร์แชร์แชร์ กด
ใจ
แชร์ กด Subscribe
ไป
ให้ด้วยนะคะ
จา
อย่าลืมติดตามช่อง
จา
MoYo Channel กันด้วยนะคะ
จา
พบกันคลิปหน้า เอ้ย พบกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย